โตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ปฐมัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง ปฐมัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่งปฐมัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่งทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สามปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้สีเลนะสุขติงยันตี คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันตีจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุ สุปฏิปตังปฏิฆานังปุชฌามะทุติยัมปิสุปฏิปตังปฏิฆานังปุชฌามะตติยัมปิสุปฏิปตังปฏิฆานังปุชฌามะอาราธนังกโรมิ
วเทสเมนันติปรามาสันโตกาสาวมาทาขิทจังอิสินัง โทเคนโพธาสุทปาทิสัญญังอรังหัตถโชสาภิอวัชรูป สันเลนวิโทพยติโตปิสันโตกาสาววัฏธรรมิมนังนาทุสยิสเจอิมังนาควเรนะสัจจังมามังวเน ภาลมิคาอาคันชุนติโปเรนตัมโพธิสัมภาเรนิพัตตังโมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตาราคังมหาสัตตังวเนจรามจิราสังวายมันตาปิเนวสาคิงสุขันหิตุง พรหมมันตันติอาคาตังปริตันตัมพนามเหอุเทตยันจากกุมารกราชาหริสวันโนปทเวปภาโส ตังนามาสามิหริสวันนังปทเวปภาสัง จะโคตาเวหเรโมครุเทวสังวังหาปฏิเทวสังเยเปรียมนาปฏิเวทโคสาพธรรมเมเตเมมโน ปาลยันตุมโนอาตุโพธานังมโนอาตุโพธิยามโนวิมุต นางมโนวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวามโรจรติเอสนา เวปาเสสมนังอาตุจักขุมันตัสสิเรมโตสิเขตสปิมนังอาตุสาภโพตานุกัมปิโน เวสโพสันมนังอาตุนาหาตกาสตปาสิโนมนังอาตุกกุสัน ทาสมารเสนาปมาทิโนโกนาคมนาสมนังอาตุเปรมนาสวุสีมโตกาสปาสมนังอาตุเวป ปโมตัสสะสัพพทิอังคีรสัสสมนังอาตุสากยปุตตัสสสิเรมโตโยอิมัง มะมะเทเสสิสาพทุขาปโนทนังเยจาปิเนโพตาโลเกยถาภูตัง
วิปัสสิสุ
เตชนาอภิสุนามหันตาเวตสารธาหิตังเทวมนุสสานังยัง
นามา
สันติโคตมังวิชาจารณสัมปันนัง
มหัน
ตังเวตสารทังเวชาจารณสัมปันนังพุทธ
ตัง
วันธามโคตมันติมนังเมสาภพุทธานังอุปันนานังมเหสินังตันหังกโร
มหา
เวโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปัง ชุตินทโรโกนดันโยชนะปาโมโคมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโร
เรวโตรติวัต
ธโนโสภิโตพุทธคุณสัมปันโนอโนมาตาสีชโนตโมปทุโมโลกปัน
โย
โตนารโทวรสารถิปทุโมตโรสัตตสารโรสุเมโทอาคปุคโลอาปฏิปุคโล
สุชา
โตสาภโลกาโคปิยทัสสินราสพงอาทททิตธรรมิกาททัสสิการุณิโก ทิตธรรมทัสสิตโมนุโทสิตาทงอสโมโลเกติ
โส
จวัฏตังวโรปุโสจวรโทพุทโธวิปัส
สี
จาโนปโมสิขีสาภโลกคโรสิขีสาภหิโตนิหิตสัทธาเวสโพสุขทาม สันโทสัตตวาโหโกนาคมโนรนันจะโหกัสสโปสิริสัม โนโคตโมสากยปุงขโวสิริอริยเมตไตโย เอเตจันเยจาปิสัมพุทธังอเนกสตโกตโยสาเพพุทธาอสมสมาสาม
เอ
พุทธามเหติกาสาเพทาสัพโลเปตาม เชหุปาคตาสาเพเตปฏิชาม ทานมุตตมังสิหนาทางนทันเตเตปริสาสุวิส พรหมจากกันเจวะพรหมวิหารธรรมจากกันจะปวัตเตนติพรหมโลเกอปติวัติยังอุเปธาม ทธรรมเมหิอัฏฐารสหินายกาทวาติงสลาคโน ตาสีตยานุพยัญชนะทราพยามาปภายโสปภาสาเพเตมุนิกุล
ชดา พุทธา
สัพพัญญโนเอเตสาเพเขนาสวาชินามหาปภามหาเตชามหาปัญ มหาพลามหาการุณิกาเทราสามสานังสุขาวหาเทปานาถาปฏิทาจตานาเลนาจปานินางคติพันมหาสาสาสรณาจหิเตสิโนสเทวกาสโลกาสสาม เอเตปรายนาเตสาหังศิรสาอิทิปาเทม
วันทามิ
ปริโสตเมวจสามนัสาเจววันทาเมตถาคเตยถาคเต
ปุริ
สยเนอาสเนทาเนขมเนจาปิสาพทาสทาสุเคนรัง
ขันตุ
พุทธาสันติกรามมังเตหิอหังราคิโตสันโตมุตโตสัพพพเยนะจะสัพพโรควินิโมน สัพพสันตาปวาชิโตสัพพเวรมติกันโตเนพุโต
จะตุวังภวะ
เตสังสัจเจ
เอนะสี
เลนะขันติเมตตาภเลนะจเตปิอัมเหอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปุราติมาสมิงทิสาม
ภาเก
สันติสยัมภูตามเหติกาเตปิอัมเหอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขม
จะ
ทาคินาสมิงทิสาภาเควิโสทิเทวามเหติกาเตปิอัมเหอนุรัง
ขันตุ
อาโรคเยนะสุเขนะจะปาชิมาสมิงทิสาภาเคสันติมหานาคามเหติกา
เอปิ
ปิอัมเหอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอุตราสมิง ภาเคสันติมหายาคามเหติกาเตปิอัมเหอนุรัม อาโรคเยนะสุเขนะจะอิสานะนาสมิงทิสาภาเคสันติมหา พรหมามเหติกาเตปิอัมเหอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ ปุริมาติสังตตราโททาคิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิโรปะโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโอเตมหาราชาโลกปาลายสัสสิโนเตปิอัมเหอนุรัง
ขันตุอาโร
ขเยนะสุเขนะจะอากาสัทธาจะภูมิมาทาเทวานาคามเหติกาเตปิอัมเห
อนุรัก
ขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะสุญญากาสัทธาจะภูมิมาทาเทวานาคามเหติกา เตปิอัมเหอนุราคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเม
สรณัง
วรังเตนะสัจวจเนนะโหตุเมชยมังคลังอาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณัง
วรัง
เตนะสัจวจเนนะโหตุเมชยมังคลังอาทิเมสรณัง
อัญญังสัง
โคเมสรณังวรังเอเตนะสัจวจเนนะโหตุเมชยมัง
คลัง
อาทิเมสรณังอัญญังเสละเสโลเมสรณังวรังเอเตนะสัจวจเนนะโหตุเม ชยมังคลังอาทิเมสรณังอัญญังเสลังเมสรณังวรังเอเตนะสัจวจเนนะโหตุเมชยมังคลังอาทิเมสรณังอัญญังสีลังเมสรณัง
วรัง
เอเตนะสัจวจเนนะโหตุเมชยมังคลังอาทิเมสรณังอันสมาธิเมสรณังวรังเอเตนะสัจวจเนนะโหตุเมชยมัง
คลัง
อาทิเมสรณังอัญญังปัญญาเมสรณังวรังเตนะสัจวจเนนะโหตุเมชยมังคลังอาทิเมสรณัง ยังวิมุตติเมสรณังวรังเอเตนะสัจวจเนนะ
โหตุ
อาทิเมสรณังอัญญังญาณังเมสรณังวรังเอเตนะสัจวจเนนะโหตุเมชยมัง อาทิเมสรณังอัญญังทัสสนังเมสรณังวรังเอเตนะสัจวจเนนะโหตุเม
ชยมัง
ขลังอาทิเมสรณังอัญญังวิสุทธิเมสรณังวรังเอเตนะสัจวจเนนะโห
ตุเม
ชยมังคลังอาทิเมสรณังอัญญังมะโคเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวจเนนะโหตุเมชยมังคลังอาทิเมสรณังอัญญังพลังเมสรณังวรังเอเตนะสัจวจเนนะโหตุเมชยมังคลังยังเกณจิราตนัง
โลเก
เวชติเวเวทางปุโธรัตนังโพธาสมังนาทิตัต
สมาโสทีภวัน
ตุเมยังเกณจิราตนังโลเกเวชติเวเวทางปุโธรัตนังธรรมาสมังนาทิตัต
สมา
โสทิภวันตุเมยัง
กินรัตนังโล
เกเวชติเวเวทางปุโธรัตนังสังฆาสมังนาติตัต
สมาโสทีภวัน
ตุเมสยังเกณจิราตนังโลเกเวชติเวเวทางปุโธรัตนังพรหมาสมังนาติตัสมาโสทิภวันตุเมยังเกณจิราตนังเกเวชติเวเวทางปุโธรัตนัง พระมาสมังนาติตาสมาโสทิภวันตุเมยังเกณจิราตนัง
โล
เกเวจติเวเวทางปุโธรัตนังปัญญาสมังนาติตาสมาโสทิภวันตุเมยังเกณจิรา
ตนังโลเก
เวชติเวเวทางปุโธรัตนังเทพาสมังนาติตาสมาโสทิภวันตุเต ยังเกณจิราตนังโลเกเวชติเวเวทางปุโธรัตนัง อมราสมังนาติตาสมาโสทิภวันตุเมสากาตวาพุทธรัตนัง
โอสถัง
อุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังโพธเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสาเพทุ
ภา
โวปัสเมนตุเตสากาตวาธรรมรัตนังโอสทังอุตมังวรังปริลาหุปัสมนัง
ธรรมเต
โสทินานาสันตุปัฏฐวาสาเพพยาโวปสเมนตุเตสากาตวาสังฆราตนัง โอตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสทินานาสันตุปัฏ สาเพโรคาโวปสเมนตุเตสาภาอิติโยวิวาชันตุสาภโร เวนัสตุมาเมภวาตุอันตรายโยสุขีเทคังภวาเมอภิวาทนาสีลิสเนจังโวทาปจายโนจัตตารโอ วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลันติ
จืด